ราคา BMW X1 2023 แบบประกอบไทยมาแล้วครับ หลายคนก็คงรอเจ้าตัว X1 เวอร์ชัน Generation ใหม่ที่เป็น U11 กันอยู่ใช่ไหมครับ วันนี้ประกอบประเทศไทยพร้อมกับราคามาในไทยแล้ว มีด้วยกัน 3 รุ่นย่อยเลยนะครับ รุ่นแรกจะเป็น X1 sDrive 20i xLine นะครับ เป็นตัวใหม่เลย ราคาอยู่ที่ 2,499,000 บาท รุ่นที่ 2 จะเป็น X1 sDrive 20i M Sport ราคาอยู่ที่ 2,599,000 บาทครับ ใหม่เช่นเดียวกัน และรุ่นสุดท้ายจะเป็น X1 xDrive 30e M Sport คันนี้ราคาสูงถึง 2,799,000 บาทเลยครับ แต่สเปคเขาโหดเอาเรื่องเลยนะครับรอบนี้ และรอบนี้จะมาพร้อมกับ BSI Standard รับประกันตัวรถนาน 3 ปีแบบไม่จำกัดระยะทางด้วย และมีฟรี BSI บำรุงรักษานะครับนาน 3 ปีหรือ 60,000 กิโลเมตร และใครที่ซื้อสามารถซื้อ Package เพิ่มเติมได้ที่เป็น BSI Ultimate บวกเงิน 90,000 บาทได้ด้วยนะครับ จะมีการเพิ่ม BSI เป็น 5 ปีหรือ 100,000 กิโลเมตร และมีการเพิ่ม Warranty รับประกันตัวรถเป็นเวลา 5 ปีไม่จำกัดระยะทางด้วย ในส่วนของเครื่องยนต์ใหม่ที่เป็น sDrive 20i นะครับ เป็นเครื่องยนต์เบนซิน 4 สูบ TwinPower Turbo พละกำลังอยู่ที่ 204 แรงม้า และแรงบิด 300 นิวตันเมตรเลยนะครับ จับคู่กับเกียร์อัตโนมัติที่เป็น Dual Clutch 7 จังหวะ ขับเคลื่อนล้อหน้า อัตราเร่ง0ถึง100 กิโลเมตรต่อชั่วโมงเนี่ยภายใน 7.6 วินาที และความเร็วสูงสุดคือ 236 กิโลเมตรต่อชั่วโมงเลยนะครับ และอีกรุ่นหนึ่งที่เป็นรุ่นน่าจับตามองมาก X1 xDrive 30e ตัวใหม่เช่นเดียวกันครับ เป็นเบนซิน 3 สูบ TwinPower Turbo เหมือนกันครับ พละกำลังตัวเครื่องอย่างเดียวนะครับ 150 แรงม้า และแรงบิดอยู่ที่ 230 นิวตันเมตร และมีมอเตอร์พ่วงมาด้วยก็คือมีมอเตอร์อีก 117 แรงม้า และ 247 นิวตันเมตรครับ เมื่อเรารวมกันแล้วพละกำลังคันนี้มีมากถึง 326 แรงม้า และแรงบิดอยู่ที่ 477 นิวตันเมตรกันเลยทีเดียวครับ ถือว่าเป็น X1 ที่แรงโคตรๆแรงมากๆ X1 ที่แรงที่สุดเท่าที่เคยมีมาเลยครับ จับคู่กับเกียร์อัตโนมัติที่เป็น Dual Clutch 7 จังหวะขับเคลื่อน 4 ล้อนะครับ คันนี้แบตเตอรี่เขาได้เป็น 14.2 กิโลวัตต์อาวและรองรับการชาร์จ AC อยู่ที่ 7.4 กิโลวัตต์ครับ จาก 0 ถึง 100 ภายใน 2 ชั่วโมงครึ่งเท่านั้น อัตราเร่ง 0 ถึง 100 กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับ ภายใน 5.7 วินาที ความเร็วสูงสุดหรือว่า top speed อยู่ที่ 205 กิโลเมตรต่อชั่วโมงครับ และวิ่งด้วยไฟฟ้าล้วนโหมดเนี่ยสามารถทำได้คือ 83 กิโลเมตรเลยนะ มาตรฐานที่เป็น NEDC ครับ อันนี้ก็ถือได้ว่าเป็นรถ PHEV 1 คันนะครับ คันนี้ และความเร็วสูงสุด top speed ในโหมดไฟฟ้าล้วนอยู่ที่ 140 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ขนาดตัวถังคันนี้นะครับ เมื่อเทียบกับ X1 รุ่นก่อน คันนี้ยาวขึ้น 53 มิลเลยนะ และกว้างขึ้น 24 มิลลิเมตร สูงขึ้นอีก 44 มิลลิเมตร ถือว่าใหญ่ขึ้นในทุกมิติเลยครับ ถ้าใครชอบแรงแล้วก็ประหยัดนี่วิ่งไฟฟ้าล้วนได้ 83 กิโลเมตรนี่คือต้องไปรุ่นที่เป็น X1 xDrive 30e เลยนะครับ ถือว่าแรงแล้วก็คุ้มค่ามากๆ แต่ราคาก็สูงเหมือนกันนะ2ล้าน7เอาละครับ วันนี้ผมน่าจะมีข่าวสารเกี่ยวกับราคาใหม่ของ X1 ตัว U11 ปี 2023 เพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ